เปรียบพระองค์เป็นน้ำโอบลำธารป่า เป็นพื้นแผ่นอาณาให้มวลบุพาพึ่งพิงอิงอาย ให้ร่มเย็นทุกสถานให้บริบาลด้วยน้ำพระทัยเย็นสิรายิ่งด้วยพระมิ่งเผ่าไทยพระศกสรานดวงใจเมฆไม้ชื่นภากาเหล่าพระปฐมวันทาพระพันปีเจ้า ทรงพระ เจริญ เมื่อฟ้าเมตตา ส่งแม่มาจากสวงสวรรค์ เคียงข้างราชัน ภูมิพลพระพันปีหลวง พระองค์เป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ดับภัยทั้งปวง ทรงตรัสจะเคียงพ่อหลวงสร้างสุขทั่วไทยทุกคน ทั่วแคว้นแดนไทย ย่างย่ำไปทั่วปัตภี ปลูกป่าให้มีสายวารีไหลทุกชุมชน ทรงเยี่ยมชาวดอยโครงการมากมายแก้ความยากจน ศิลปาชีพทั่วทุกแห่งหน สุขล้นทุกคนทั่วไทย บุญของพ้องไทยแม่เป็นหลักให้ตามแม่พระแผ่นดินสยามงดงามทั้งกายและใจ ผ้าไหมมัดหมี่พระราชินีแห่งผ้าไห ไทย ฟื้นฟูเผยแพร่ก้องไกล งามวิไลทั่วในโลกา พระทรงนำพา ชีวิตประชาร่มเย็น ทรงดับทุกข์เข็ญ ร้อนเย็นท่านทรงคำจุน ถวยราชสำนึก พระมหากรุณาธิคุณ ท่านแผ่ใบบุญ ให้ความเมตตาปวงชาวไทย บุญของพ้องไทยแม่เป็นหลักให้ตามแม่พระแผ่นดินสยามงดงามทั้งกายและใจ ผ้าไหมมัดหมี่พระราชินีแห่งผ้าไหมไทย ฟื้นฟูเผยแพร่ก้องไกล งามวิไลทั่วในโลกา พระทรงนำพา ชีวิตประชาร่มเย็น ทรงดับทุกข์เข็ญ ร้อนเย็นท่านทรงคำจุน ถวยราชสำนึก พระมหากรุณาธิคุณ ท่านแผ่ใบบุญ ให้ความเมตตาปวงชาวไทย ท่านแผ่ใบบุญ ให้ความเมตตา ปวงชาวไทย
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยอีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ ชื่นชอบกันมากๆแน่เลยนะคะ เสียงกรี๊ดดังมากๆนะคะ อ่ะต้องมอบหน้าที่นี้นะคะ ให้กับท่านคณะกรรมการด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นเพลงที่เนื้อหาไพเราะมากค่ะ ครูว่า นักร้องเสียงยังมีได้อีกนะคะ พลังยังเติมได้อีก ยังมีบางตัวที่เราไม่แตะโน้ตนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เสียหายมาก แต่ที่มองชัดเจนเลยคือท่อนเนี่ยค่ะ ปลูกป่าให้มีวา สายวารี อันเนี้ยลองกลับไปย้อนดูนะคะ คุมเสียงไม่ได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายมาก เพราะว่าภาพรวมของเพลงเรานักร้อง ก็เอาอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็
สวัสดีค่ะ
คุณครูเบิร์ตเนี่ยจะสอนทุกคนเสมอเลย สอนลูกศิษย์เสมอเลยว่าโอกาสมาพร้อมความสามารถนะครับ ถ้าเรามีความสามารถแล้วไม่มีโอกาสมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเรามีโอกาสและไม่มีความสามารถมันก็ไม่ได้นะครับ แต่วันนี้นะครับพระปฐมเนี่ยใช้โอกาสและความสามารถไปด้วยกันดีมากเลยครับ ดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ก็ ไหลลื่นดีนะครับ ไม่ต้องให้รางวัลความเป็นระบำแล้วเพราะได้มาหลายที่แล้วจากครูเนาะก็ยังคงมาตรฐานที่ดีต่อไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆมา ก็สืบทอดตรงนี้ได้ดีมาก ความเป็นระบำยังมีอยู่ บริหารจัดการเวทีได้ดีมากนะครับ มีฉากเยอะก็จริง แต่เราไม่เห็นการลดทอนท่าเต้นลงเลย ใส่พลังใส่ท่าเทคนิคได้ดีมาก นะครับ กลมกลืนแล้วก็เล่าแล้วก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทั้งฮอเงียบไปหมดเลย แล้วเขาส่งพลังมา ดึงความรู้สึกทุกคนเข้าไปชมการแสดงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถือว่าแดนเซอร์ทำหน้าที่ตรงนี้เวลานี้ฉากนี้ได้สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่รู้จะเพิ่มเติมอะไรให้นะ
ขอบคุณค่ะ
อี กนิดนึงก็เป็นกำลังใจให้เราไปเจอกันในชิงช้าสวรรค์อยากให้ถึงมงให้ได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ชื่นชมไม่ผิดหวังนะคะสำหรับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ผลงานในวันนี้ อย่างที่ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านบอกนักร้องส่งแดนเซอร์ส่ง ฉากส่งค่ะทุกอย่างดูกลมกลืน แล้วก็การใช้พื้นที่ ฉากเยอะจริงค่ะดูเยอะแต่ว่าไม่ถูกเคลื่อนไหวทำให้เห็นเลยว่ามีการฝึกซ้อมมาอย่างดีมาก ท่อนนี้ นักแสดง แดนเซอร์6คนเอาเวทีอยู่ เข้าไปออกมา 8 คนเข้าไป 6 คน 8 คน ดูไม่ชนกัน ไม่วิ่งตีกันทุกอย่างดูสะอาดนะคะขอชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ